ทีเด็ดสายไฮบริดมาแล้ว ราคาหายจากป้ายแดงไป 800,000 มาพร้อมกับเลขไมล์ 90,000 ฟังก์ชันครบ จัดเต็ม ใครหาอยู่ไปดูให้จบ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่สาขาหนึ่งนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับรถไฮบริดยอดนิยมอีก 1 คันอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยจะมากับ Honda ทุกรุ่นให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมแจ้งไปแล้วเนาะ อยู่กันที่สาขา 1 68 แยก 1 นะครับ ซอยเสรีไทย ใครอยู่ไม่ไกลมากผมแนะนำว่าให้เดินทางเข้ามา เพราะว่าจะเห็นว่าบรรยากาศบริษัทผมเนี่ยมีรถมากกว่า 400 คันนะครับ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมเลือกลองขับได้นะครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นได้ทั่วประเทศไทยเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กับ Honda Accord G10 นะครับ 2.0 Hybrid คันนี้เป็นตัวรองท็อป ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 800,000 บาทนะครับ มาจอดอยู่ตรงนี้ และที่สำคัญเลยนอกจากหายจากป้ายแดงไป 800,000 แล้วนะครับ เลขไมล์มาพร้อมกับ 90,000 โล เลขไมล์ 90,000 โลนะครับ ราคาหายไป 800,000 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 859,000 คันนี้ผ่อน 14,000 ตลอดสัญญานะครับ ในเรื่องของตัวรองท็อปเนี่ยความปลอดภัยให้มาก็ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับ ไม่ได้ต่างกับตัวเทคมากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไฟหน้านะครับมาเป็นแบบ Full LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟต่ำไฟสูง ไฟ Daylight ไฟเลี้ยวเป็น LED หมดแล้ว รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย เขาก็ให้มาเป็น LED นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านหน้าตรงนี้พี่ๆ Honda Sensing ยังคงให้มาสำหรับตัวรองท็อปนะครับ ช่วยในเรื่องแจ้งเตือนก่อนการชน ล็อกเลนให้มาครบนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยตัวรองท็อปก็ออปชันเรียกได้ว่าฟังก์ชันจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับบอดี้มาเป็นสีขาว คันนี้ผมขอรายได้นะพี่นะ 28,000 ขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากออกรถคนเดียวจบ รายได้ 28,000 ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูสันเหลี่ยมคมด้านข้างตรงนี้สักนิดนึง ล้อแม็กมาเป็นขอบ 18 นะครับ fitment สวยงามลงตัวมากๆนะครับสำหรับล้อแม็กขอบ 18 มาเป็น two-tone ปัดหน้าเงานะครับสำหรับตัวล้อแม็ก ในส่วนของยางเนี่ยรัดมาเป็นโยโกฮาม่าปี 2023 นะครับก็ยางยังสภาพพร้อมใช้อยู่ แต่ว่าถ้าใครมองว่าดอกมันเหลือน้อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับแล้วก็โครงสร้างด้านในสวยเดิมนะครับในเรื่องโครงสร้างเนี่ยพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับผมมี warranty ให้ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากัดสีหากไปตรวจพบตรวจเจอนะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับในส่วนของบอดี้ด้านข้างนะครับสันเหลี่ยมคมค่อนข้างสวยงามโฉบเฉี่ยวสำหรับ Honda Accord นะครับกระจกเนี่ยมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เป็น LED แล้วก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยสำหรับตัวกระจกมองข้าง แล้วก็มือเปิดประตูเขาจะมาเป็นแบบ Two Tone เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียม มีตัวปุ่ม Smart Entry มาให้ใช้งานนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับแผงประตูสวยเดิมวัสดุก็มาเป็นแบบบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะหุ้มหนังมานะครับไม่มี ปีแตกขาดนะครับค่อนข้างสวยเลยตัวฟิล์มได้มาเป็น 3M ด้วยสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่งเสา A หัวน็อตต่างๆไม่มีรอยขยับนะครับใครหา Accord อยู่นะฮะไมล์น้อยตัวรองท็อปมาหาผมเลยนะครับ 859,000 ออกห้างเนี่ย1.6 ล้านนะพี่นะคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างที่จะน่าสนใจแล้วในปัจจุบันตอนนี้นะครับหัวน็อตต่างๆประตูไม่เคยถอดนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบ แบบนี้นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าสภาพเบาะสมบูรณ์ในส่วนของรายละเอียดภายในเดี๋ยวพาไปดูแบบเต็มๆแล้วกันนะฮะมาดูโครงสร้างด้านหลังก่อนตรงนี้ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับสวยเดิมโครงสร้างประตูด้านหลังไม่มีถอดนะฝั่งเสาบีซอกด้านในนะครับแล้วก็แผงประตู สวยเดิมทุกบานนะครับมีม่านหลังมาให้ด้วยสำหรับตัว Accord นะครับ ผ่อน 14,000 ตลอดสัญญานะครับรายได้ผมแจ้งไปแล้วเนาะ 28,000 ออกรถคนเดียวจบในส่วนของด้านท้ายมาดูบ้างนะครับสิ่งที่หายไปจากตัวเทคก็คือไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะแต่ว่าใครอยากได้ติดต่อเข้ามาหาเต้ได้เลยเซ็นเซอร์กะระยะเดี๋ยวผมติดให้เรื่องเล็กมากนะครับกล้องถอยหลังมีมาให้ชัดเจนใช้งานได้จริงไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guide นะด้านล่างตรงนี้นะครับส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับคันนี้ผมแจ้งไปแล้วเนาะว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเป็นเครื่องยนต์ผสมผสานนะครับระหว่างเบนซินกับไฟฟ้านะครับคันนี้ประหยัดน้ำมัน 20 กิโลต่อลิตรได้แน่นอนนะครับด้านท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึง ถาดรองผมมีให้ นี่ถาดรองมีให้นะครับแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านในค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะครับใครหารถ segment นี้อยู่ที่พับเบาะหลังได้ผมแนะนำเป็น Accord เลยนะครับน่าจะเป็นรุ่นเดียวแล้วนะฮะมีสลักพับเบาะมาให้ตรงนี้ ในส่วนของฝาท้ายนะครับฝาแท้ฝาเดิมซีลเดิมนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ ไฟท้ายก็ได้เป็น part เดิมจากสแตนเล่นะครับตรงนี้ไฟท้ายไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับโครงสร้างเดิม part เดิม body สวยคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ 859,000 เลขไมล์ 90,000 โลนะฮะ ลุคผู้บริหารนะครับหล่อหรูสปอร์ตด้วยนะครับใครอยากได้ไปใช้งานผ่อน 14,000 เท่านั้นเองนะครับมาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มเติมหน่อย ความสะดวกสบายมีให้มาแล้วสำหรับ Accord นะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์หลังนะครับช่องเสียบ USB เบาะหนังที่พับแขนต่างๆให้มาครบแล้วสำหรับ Accord ภายในเนี่ยหรูหราน่าใช้มากกับ rate ผ่อนอยู่ที่ 14,000 นะฮะแล้วผมขอย้ำอีกรอบนึงคันนี้เลขไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2019 Accord G10 2.0 Hybrid ตัวรองท็อปนะครับฝากไว้ด้วยนะพี่นะโครงสร้างต่างๆสวยเดิมรอบคันหรือใครอยู่ไม่ไกลมากอยู่แถวกรุงเทพมีนบุรีนะครับแนะนำติดต่อเข้ามาขอดูรถได้มาทดลองขับได้นะครับแต่ว่าถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับหากถูกใจแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาหรือว่าขอสายเต้โดยตรงได้เลยเดี๋ยวผมช่วยแนะนำให้นะครับอ่ะมาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนิดนึงตรงนี้ คันนี้เนี่ยอาจจะมีต้องเก็บงานนิดนึงนะครับตรงพักแขนพักศอกตรงนี้มีย่นมาเดี๋ยวผมเก็บงานให้ กระจกได้มาเป็นไฟฟ้า 4 บาน ออโต้คู่หน้านะครับ พับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปรับเลนเป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยมี Memory Seat มาให้ 2 ตำแหน่ง นะครับ ให้มาครบแล้วในส่วนของฟังก์ชัน shortcut ด้านล่างตรงนี้มีปรับทิปนะครับ มีตัวเรดาร์ด้านหน้าเปิดปิดได้ Honda Sensing แล้วก็ Traction Control ปุ่ม Start ให้มาครบเลยนะครับ
กรุณาขับตามเส้นทางแนะนำ
มาดูตัวดีไซน์ตัวฝั่งคนขับสักนิดนึงพวงมาลัยเนี่ยหุ้มหนังมาตัวนี้ไม่ใช่ยูริเทนนะพี่นะ เป็นแบบหุ้มหนังวัสดุอย่างดีมาเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้าน มี Paddle Shift ด้านหลังนะครับ Cruise Control ล็อกเลนนะครับ แจ้งเตือนก่อนการชน มีให้มาแล้วรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลยผ่านพวงมาลัย ไฟหน้าปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ให้ดูเลขไมล์ก่อนนะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 95,000 โลนะครับ ด้านขวามือจะเป็นวัดความเร็วนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Full LED ด้านนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว เขาเรียกว่า หน้าจอสามารถเปิด ดูรายละเอียดได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ผมเปิดตัวอย่างให้ดู เป็น Navigator ผมปักหมุดไว้ตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ ก็จะมีบอกว่าพี่เดินหน้าขับเดินหน้าไปกี่กิโล หรือว่ากลับรถอีกกี่กิโลก็ไม่ต้องละสายตาจากถนนนะครับ สามารถมองผ่านตัวหน้าจอ LED Display ตัวนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางหน้าจอให้มา ดีไซน์เป็นแบบ pop-up ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ระบบสัมผัสเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลมากนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ได้ ผม touch ให้ดูนี่ลื่นมากนะครับ ใช้งานดีตอบสนองดีนะครับ แล้วก็แป้นพิมพ์ใช้งานง่ายมี Navigator โรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของแอร์มาเป็นแบบ Auto Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ด้านในตรงนี้มี Wireless Charge มาให้ ช่องเสียบ USB 1 พอร์ต Power Outlet 1 พอร์ต USB เป็น Type A นะครับ แล้วก็ โหมดการขับขี่มี Econ Mode นะครับ EV Mode Sport Mode แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ที่พักแขนอันใหญ่ๆแบบนี้ นะฮะ ด้านในก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ภายในภาพรวมผมให้ 99% นะฮะไม่มีตำหนิเลยนะครับ ตัวกระจกมองหลังตัวนี้ตัดแสงอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ที่ใส่แว่นมีมาให้นะครับ ไฟส่องสว่างส่องแผนที่ให้มาครบ ม่าน มีไฟมาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับด้านในเดี๋ยวไปดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ไฮบริดเลขไมล์90,000นะครับ ความประหยัดน้ำมันเนี่ยมีอยู่แล้วคันนี้ 20 กิโลลิตรทำให้พี่ๆได้แน่นอนนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยุคนี้เนาะต้องประหยัดแล้วนะครับ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ หน้าตาเครื่องยนต์เป็น Dream Earth Technology Hybrid นะครับ คันนี้ก็ทำงานผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับทำงานคู่กัน ตรงนี้ก็ทำให้ประหยัดน้ำมันถึง 20 กิโลลิตรได้แน่นอนนะครับ โครงสร้างต่างๆ ด้านหน้าเบ้าโช้คนะครับ คันหน้าด้านขวาทุกอย่างสวยเดิม ปั๊มเบรก ABS นะครับ แล้วก็แผงหม้อน้ำตรงนี้กิ๊บล็อกต่างๆ ไม่มีแตกหักนะครับ แบตเตอรี่ผมตรวจเช็คให้นะครับ ทุกอย่างของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ไม่ต้องกลัวนะครับ เบ้าโช้คด้านซ้ายด้านขวาสวยเดิม ตัวฝากระโปรงด้านหน้าก็แท้เดิมจากโรงงานนะครับรูกลมรูระบายความร้อนต่างๆ กลมคมทุกเม็ด หัวน็อตไม่ขยับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆ จากลายผลิต อยู่ครบ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยมีโช้คอัพค้ำฝากระโปรงมาให้ด้วย ตรงนี้ให้มาเรียกได้ว่าครบแล้วนะครับสำหรับ Accord ผมขอสรุปนะฮะคันนี้เป็น Honda Accord G10 นะครับหรือ Gen 10 นั่นเอง 2.0 Hybrid เป็นตัวรองท็อป รถปี 19 เลขไมล์ 90,000 ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 800,000 ราคาผมตั้งขายอยู่ที่ 859,000 เลทผ่อน 14,000 รายได้ 28,000 ขึ้นไป ออกรถคนเดียวจบ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.49 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆ หลาย ๆ ท่านนะฮะ ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ